เปิดกล่องก๋วยเตี๋ยวที่อยู่เกาหลีต้องลองกินสักครั้งค่ะก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้เบียร์สั่งกินบ่อยมากๆเลยนะคะทุกคนที่บอกค่ะ
ก๋วย แต่อย่าง
มีเงินอย่างเดียวไม่พอต้องมีดวงด้วยนะคะเตี๋ยวจะเปิดรอบส่งเป็นรอบๆค่ะ
ก๋วย
พี่เขาจะเปิดให้จองทางหน้า Facebook นะคะแต่ละรอบเนี่ยก็เต็มไวมากนะคะ
ซึ่ง บาง
ครั้งเราไม่เห็นโพสต์หรือไม่ได้เล่น Facebook เราก็พลาดการจองไปนะคะ ทุกคนพี่เขากินมาประมาณ
เบียร์สั่ง
2-3 ปีแล้วนะคะถ้าเห็นโพสต์ก็จะรีบเข้าไปจองเลยค่ะแต่บางครั้งที่พลาดไปก็อดกินนะคะ
เรียกได้ว่า
น้ำซุปของที่ร้านจะเข้มข้นมากเลยนะคะทุกคน
คะ
แล้วพี่เขาก็แพ็คมาอย่างดีด้วยค่ะ ที่รีวิววันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ แต่จะมีก๋วยเตี๋ยวอีกเจ้าหนึ่งที่เบียร์ก็ชอบพอๆกับร้านของพี่เขาเลยนะคะนอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วที่ร้านยังมีลอดช่องที่อร่อยมาก
นอก
แล้วก็ยังมีขนมมินิเซตแล้วก็หม้อแกงด้วยนะคะทุกคน บอกก่อนเลยนะคะนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะเบียร์จ่ายเงินแล้วก็ตั้งใจจะรีวิวให้พี่เขาเพราะว่ามันอร่อยจริงๆค่ะ
คลิป
ถึงแม้การรีวิวครั้งนี้อาจทำให้เราหลุดจองหรือพี่เขาคิวเต็ม แต่เราก็เต็มใจรีวิวอยากให้คนที่อยู่ที่เกาหลีได้กินของอร่อยเหมือนกันกับเรานะคะ
เพราะ
ทุกอย่างถูกแพ็คมาดีแล้วก็ดูสะอาดเรียบร้อยไปหมดเตือนไว้ก่อนนะคะ
เลยค่ะ
ว่าพริกที่ร้านพี่เขาเนี่ยเผ็ดมากค่ะแต่ว่าเบียร์ก็ชอบกินเผ็ดๆนะจริงๆที่ถูกต้องเส้นเนี่ยควรจะลวกแยกนะคะ
คะ
ไม่ควรเอาต้มไปพร้อมกันวันนี้เบียร์แบบขี้เกียจนะคะ ก็เลยต้มไปพร้อมกันเลยมีความเละไปนิดนึงนะคะ
เส้นก็เลย
แต่ว่าก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ ดูหน้าตาสิคะทุกคนพริกที่เขาให้มาเบียร์ก็คือใส่หมดเลยนะคะ เผ็ดสะใจมาก พอกินไปสักพักเริ่มนึกได้นะคะ ว่าลืมใส่น้ำตาลกับน้ำส้ม แต่จริงๆน้ำซุปอร่อยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเบียร์เป็นคนกินรสจัด เผลอแป๊บเดียวหมดถ้วยเลยค่ะเราก็ต้องกินหวานนะคะ
กินค่ะ
ต่อด้วยลอดช่องไทยค่ะคือหอมใบเตยมากครั้งที่สั่งก๋วยเตี๋ยวก็ต้องสั่งลอดช่องมาคู่กันตลอดเลยค่ะ
ตัวลอดช่องก็คือ ทุก
ไปลองสั่งกันดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ